โอ้ยใหญ่ ใหญ่ด่ามันตลอด โอ้ย มาคนเดียวเหรอคะ
ครับ
ต้องเอาป้ายใหญ่ๆข้างหน้าด้วย มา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 ทำอะไรบ้างคะวันนี้ จะทำอะไรบ้างจะได้ บอกถูก พระองค์เสด็จครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก ที่หมู่บ้านยากจนคือบ้านยางค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วแล้วก็พระองค์ก็มีพระราชสาวนีตั้งเป็น ไอ้ให้สมาชิก มีการทอผ้าปลูกหม่อนนะคะ
อืม
ค่ะ แล้วพอ เมื่อเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกา สองพันห้าร้อยสี่สิบหก พระองค์เสด็จอีกรอบหนึ่งคือ ศาลาทรงงานบ้านบุค่ะ ที่อยู่ข้างหน้าโครงการนะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็รับสมาชิกเพิ่มเป็นสมาชิกใหม่การบ้านแล้วก็ สมาชิกสมทบค่ะ ตอนนี้ตอนตอนแรกเริ่มเลย สามร้อยสามสิบเอ็ด ค่ะ และตอนนี้ก็คือไอ้สมาชิกที่ที่สูงอายุก็เสียชีวิตไปตอนนี้เหลือเหลือสองร้อยเก้าสิบ กว่าค่ะ ประมาณไอ้ไอ้สี่หมื่น สี่หมื่นถึงสี่หมื่นห้าค่ะ
คือต่อปี
ใช่ค่ะ อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวกับทำนานะ
ก็
นาต่างหาก
อืมก็คือจากโครงการของท่านนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นรายได้เสริม
ใช่ค่ะ พอพอมีพระองค์เสด็จมาเนาะ ชาวบ้านสมาชิกเราก็มีรายได้เพิ่มขึ้นก็คือ สนับสนุนให้มีการปลูกหม่อน แล้วก็เลี้ยงไหมค่ะ แล้วก็ทอผ้าด้วยค่ะ
อืม
ความเป็นอยู่ของสมาชิกตอนนี้ก็คือ รายได้เพิ่มขึ้นค่ะ เพราะว่าเรามีอาชีพอาชีพนอกเหนือจากการทำนา ค่ะ แล้วเราก็มาปลูกหม่อนเลี้ยงไหมก็มีรายได้เพิ่มค่ะ